เขาบ่มัก
<laughs> มักผู้บ่าวไทยบ่าวไทยบ่มักเอาพวกเราถึงอีกเนาะบัดนี้
น้องลาขี้แพ้
น้องลาขี้แพ้ตัวไทยบ่
ตัวไทย โดย
โอ้สามารถทักหาเลยเนาะ
ปัญหาได้
นี่หลังจากที่สาวๆซอยเวียกแล้วสาวๆแล้ววิทย์ งานแต่งงานก็เขาเจ้าต้องได้เงินเด้ตามประเพณีบ้านเฮาพันหนึ่งก็ต้องแบ่งกันล่ะพี่น้องมันเป็นตามประเพณีที่สิบสองของสิบสี่ชนเผ่ามังกรเบิ่งพี่น้องข้าวต้มของสาวลานี่น้อยอีหลีโอ้ยเพิ่นว่า ข่อยมักน้อยเด้ออ้ายข่อยบ่มักใหญ่พี่น้องแบบงานดองชนบทบ้านเฮาอันนี้ก็จะเป็นกล้วยเด้เขาเจ้าก็สิมาเกียมไว้พี่น้องเอ้ยปอ อืม อันนี้ก็
มาดาวเรา
เขาเจ้าสิพัดข้าวเด้
เยมาอันไว
แบบเขาเจ้าสิพัดข้าวแบบสิเฮ็ดข้าวต้มพี่น้องสิเกียมงานดอง
มาใหม่ก็ได้
ของชนเผ่าบรูบ้านเฮาต้องแบบนี้พี่น้องเอ้ย บางคนก็เฮ็ด ตอกที่มัดข้าวต้มเด้อันนี้ก็ส่วนผู้สาวก็ผู้หญิงก็ สิผัดข้าว แบบชนบทบ้านเฮาก็สิเกียมเฮ็ดงานดองต้องแบบนี้เด้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นสามสาวชาวชาวจอย เนาะไอ้
นั่นนะ มันจะได้ทำไมตอนพอไปอุดลุกไปไหน ลุกดึงรออะไรเอ้ยลุกไปไหน อะไรฮะ เอาหกสิบ
เอาเฮ็ดบัดนี้ เกียมไว้เกียมไว้ อีก อีกมื้อใดเนาะน้องอ้อย อีกสิมาเฮ็ดข้าวต้มน้องอ้อยสิเอาผัวบัดนี้
บ่มีใครเอา
ยังสิเอาว่าผู้บ่าวฝั่งไทย
เขาบ่มัก
เขาบ่มักเนาะ เอาผัวลาวเทิงก็ดี ดีกว่าเนาะ
เขาบ่มัก
<laughs> มักผู้บ่าวไทยบ่าวไทยบ่มักเอาผัวลาวเทิงอีกเนาะบัดนี้
กูบ่ยังก็เอาหมด
เอาหมดเลยป่ะ
ตั้งปะมาจะโดน
บ่าวจีนก็เอา
เอาหมด บ่แอบบ่เอาได้
<laughs> อืมเอาแต่บ่าวไทยบ่าวบ่าวไทยบ่าวลาว
โดยยังก็เอาหมดนะ
<laughs> นี่ครับ อันนี้ก็เขาเจ้าก็สิมาเกี่ยมปัดผัดข้าวสิเฮ็ดข้าวต้มสิห่อข้าวต้มได้ แบบชนบทบ้านเฮาแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้อง
เอาสิไปเบิ่งเขา ข้าวกันจ้า
มื้อนี้มีผู้สาวหลายเด้พี่น้องสิมาซอยเฮือนหลังนี้เด้ ส่วนสาวอ้อยกับสาวจอยก็มามื้อนี้สาวจอยกำลังไลฟ์สดอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ลมได้บ่
สบายดี
เอฟ ซี บ่
ฮะ
ลมได้บ่ เอฟ ซี
ลมได้อยู่แต่ว่า บอนบอนบ่ได้ก็บ่ได้
<laughs> สิไปลงตักน้ำบ่น้องลา
แม่น
โอ้น้องลาไปลงตักน้ำ เพิ่นก็ซอยเวียกเพื่อนหลังนี้เลยพี่น้อง เพราะว่าอีกยังสองมื้อสามมื้อก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแล้วพี่น้องนี่ ขายแต่หมู่บ้านบ่อมตามีน้ำประปาพี่น้อง นี่บ่พี่น้อง
มันซิงแม่
หลังจากเขาเจ้ากินข้าวกันน้ำแล้วเขาเจ้าก็สิล้างเด้ล้างถ้วยล้างจานพี่น้องเอ้ยแบบนี้ล่ะพี่น้องชนบทบ้านเฮาก็ซอยกันเฮ็ดซอยกันไปพี่น้อง อันนี้ก็สาวลาบ้านบ้านบ่อมตาเองนะครับก็ สามารถไปเรียนได้ได้ซื้อเฟซน้องลา
น้องลาขี้แพ้ ตัวไทย
น้องลาขี้แพ้ตัวไทยบ่
โดย
โอ้สามารถทางหาเลยเนาะ
ปัญหาได้
นี่ทางหาได้เพิ่นว่าพี่น้อง ผู้ใดอยากอารมณ์กับน้องลาก็สามารถทางหาได้พี่น้องน้องลาอายุอายุจักปีน้องลา
สิบหกปี
สิบหกปีนี้เนาะ โอ้สิบหกปีนี้เพิ่นว่ายังโสดเด้อครับ
เจอลง
ไม่หาอะไร <laughs> นี่ครับเพิ่นซอยเวียก
จุมกี้จุมกี้อีตอทอย
มันยากเด้พี่น้องประเพณีบ้านเฮาพี่น้องต้องเฮ็ดแบบนี้เด้ อันจุดนี้ก็มีแต่ผู้ชายสำหรับเวียกผู้ชายที่เฮ็ดตุบน้อยๆ ส่วนสำหรับเวียกผู้หญิงก็เขาเจ้ากำลังสิ เฮ็ดข้าวต้มสิห่อข้าวต้มนี่ล่ะพี่น้องอยู่ที่เฮือนนี่ล่ะพี่น้องนี่ มื้อนี้ก็หลายๆคนเนี่ยเขาเจ้าก็มาซอยได้ประมาณยี่สิบปลายคนนี่ล่ะพี่น้องพี่น้อง ตามฮีตสิบสองของสิบสี่ชมเผ่าบรูบ้านเฮาก็แบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดงานแต่งงาน ต้องเฮ็ดเฮือนน้อยๆแบบนี้ล่ะพี่น้อง นี่ครับชนบทบ้านเฮาครับผม หลังจากที่มาเกมงานดองต้องเฮ็ดตอก มัดข้าวต้มเด้มื้อนี้ผู้หญิงก็สิห่อข้าวต้มส่วนผู้ชายก็สิเฮ็ดตอกสิมัดข้าวต้มนี่ล่ะพี่น้องตามประเพณีฮีตสิบสองของสิบสี่ชนเผ่ามังกรมื้อนี้ทางเจ้าสาวก็ชนเผ่ามังกรเจ้าบ่าวทางชนเผ่าโตยเอาการได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ครับอันนี้ก็เขาเจ้าก็สิมาซอยเด้ส่วนทางพุ่นก็เวียกผู้ชายหมดพี่น้องส่วนอยู่เฮือนก็มีแต่เวียกผู้หญิงเฮ็ดได้ เอาพัดพัดบัดนี้
สบายดีสบายดีค่ะ
โอ้ผัดข้าวเป็นเนาะน้องออย
เป็น
<laughs>
แต่จำเป็นค่ะ
เออจำเป็นเนาะถึงนาทีผู้หญิงเนาะ
อืม
ผู้หญิงต้องผัดข้าวผู้ชายต้อง
ถ้า ถ้าเกิดเหรอ คันคันเลือกได้นะอยากเป็นผู้ชาย
เกิดหยัง จะเป็นผู้ชายบ่ เป็นหยังอยากเป็นผู้ชายอยากลงผู้อยากลงผู้สาวผู้สาวลาย
บ่
เป็นหยัง
ผู้ชายนำกับผู้ตักน้ำ
บ่ไปตักน้ำผู้หญิงมักตักน้ำตลอด
แม่น
ห้ามเอา
อืม
โอ้ผู้หญิงนะห้ามเอาตลอดเนาะตักน้ำเมื่อยเนาะ
แม่นผู้ชายนะมีแต่ออกสวน
เออมีแต่เอาเมียซอง <laughs>
อยากได้เมียซอง
ได้เมียซองผู้หญิงผู้หญิง ผู้หญิงกะอยากได้ให้กันบ่ผัวซองบ่
บ่
บ่อยากขึ้น เออเอาแต่ผัวคนเดียวก็ได้ เออไม่อยากจะสู้เนาะ อืมเว้าจังซั่นอีกได้ เพิ่นว่าเห็นสาวอ้อยอยู่ในคลิปเพิ่นแอบฮักเลย <laughs> เพิ่นว่างามหลายสาวอ้อยอยู่ในคลิปมื้อนั้นเพิ่นเห็นสาวอ้อยอยู่ในคลิปเพิ่นว่าบ่าวตายสิพาข้อยไปหาสาวอ้อยเด้อแต่ข้อย แต่ข้อยบ่ขาบ่กล้าพาเราไปเพราะว่าเรามีเมียแล้วมีลูกสองแล้วครับ <laughs> บ่พี่น้องแบบงานดองชนบทบ้านเฮาอันนี้ก็จะเป็นกล้วยเด้เขาเจ้าก็สิมาเกียมไว้พี่น้องเอ้ยป้อ จนเต็มห้องนอนเลยครับผมแบบประเพณีชนบทชนเผ่าบรูเวลาสิเฮ็ดดองลูกสาวต้องเกียมกล้วยหรือว่าเกียมข้าวต้มหลายๆพี่น้องเอ้ยนี่โป้พี่น้องคนสิเต็มห้องเลยอันนี้ก็กล้วยก็สิสุกแล้วเพราะว่าเอกประมาณอย่างสองมื้อสามมื้อก็สิฮอดแล้วเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเด้แบบงานแต่งทะเบียนกับเจ้าสาวหมู่บ้านเขาบอมตาไปส่งเจ้าสาวไปเฮือนเจ้าบ่าวงานแต่งใหญ่งานแต่งงานก็คือเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวมาเฮือนอีพ่ออีแม่ของเจ้าสาวพี่น้อง กินควายสองโตตามประเพณี ฮีสิบสองของสิบสี่ชมพูบรูบ้านเฮาพี่น้องต้องเกียมข้าวต้มหรือว่ากล้วยละลายเด้อพี่น้องเอ้ย ตามฮีตของสิบสี่บ้านเฮาแบบนี้ล่ะพี่น้อง เป็นจังได๋สาวสาวจอยมื้อนี้สำเร็จบ่ ห่อข้าวต้ม
สำเร็จค่ะ
สำเร็จแล้วเนาะ
มื้ออื่นพักมื้อฮือมาใหม่
เออมื้อฮือต้มข้าวต้มบ่
โดย
โอ้พี่น้อง ตามประเพณีบ้านเฮาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นซักเครื่อง
อืม ส่วนสาวอ้อยอยู่ใจพุ่น เพิ่นอกหัก อกหักผู้บ่าวบ่แซ่นหาเพิ่นว่า <laughs> มื้อนี้มีสาวโตยสองคนส่วนหลายสาวมังกรเด้อพี่น้อง
มีแต่สองคน
สิมาซอยเวียงมื้อนี้พี่น้อง อยู่ทางพู้นก็จะเป็นสาวล่าคนงามชนเผ่ามังกร หลังจากที่เขาเจ้าห่อแล้วเขาเจ้าก็สิเกียมใส่กระสอบเด้ตอนนี้ก็สิแล้วแล้วพี่น้องหลายๆคนสิมาซอย เฮ็ดข้าวต้ม ประมาณสี่ห้ากระสอบพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหลายๆเด้ แบบกล้วยก็หลายแน่พี่น้องข้าวต้มก็ต้องหลายตามประเพณีบ้านเฮา เอาเฮ็ดไปเฮ็ดไปผู้สาว หลังจากที่วิทย์งานดองแล้ว ได้เงินหลายเนาะเขาจะแบ่งให้บ่ บ่อ้อย
ห้าร้อย
เขาแบ่งให้คนละจักกีบ ฮอดบ่ห้าสิบพันกีบบ่
บ่ฮอดบางเทื่อก็สี่สิบสี่สิบนะจ๊ะ
บ่ฮอด โอ
เราไปเฮ็ดอยู่
้
ทางฟ้าตะโอ้ยนะ
ทางบ้านบ่าวตาหลายได้เขาให้ได้แปดสิบแสนหนึ่ง
อืม
พอดีน้องพอดีน้องใส่น้ำมันรถไปเที่ยวสงกรานต์
น้องบ่อยากไป ยันลม
<laughs> ยัดลมบ่
บ่มีรถหลายกว่ารถนำ
นี่ครับ หลังจากที่สาวๆซอยเวียกแล้วสาวๆแล้ววิทย์ งานแต่งงานกะเขาเจ้าต้องได้เงินเด้ตามประเพณีบ้านเฮาพันหนึ่งกะต้องแบ่งกันล่ะพี่น้องมันเป็นตามประเพณีที่สิบสองของสิบสี่ชนเผ่ามังกองพี่น้องเอ้ย ส่วนจุดนี้ก็เขาเจ้ากำลังสิผาบลาบเด้ แบบมื้อนี้มีหลายคนมาซอยเฮือนหลังนี้พี่น้องประมาณสาวปลายคน สาวปลายคนก็คือยี่สิบปลายคนพี่น้อง อีกยังสามมื้อจึงจะบ่าวเจ้าสาวมาเด้เขาเจ้าเอามากินมีงัวสองโตพี่น้อง ป้าสาวลาคือมักน้อยแท้สาวลาบ่มักใหญ่บ่ <laughs> เบิ่งพี่น้องข้าวต้มของสาวลานี่น้อยอีหลีโอ้ยเพิ่นว่า ข่อยมักน้อยเด้ออ้ายข่อยบ่มักใหญ่ กินน้อยแล้วมันแสบหลายเพิ่นว่า
ประชาชนอยาก
<laughs> ฮะ
จะจบเลย
หลังจากห่อข้าวต้มแล้วต้องใส่กระสอบไว้เด้
เขามือฮือเฮาสิต้ม
มื้อฮื้อมื้อฮื้อซึ่งต้มเนาะมื้ออื่นพักบ่มื้ออื่นบ่
ผัก
พักมื้ออื่นซักเครื่อง
โดย
เกียมไว้เนาะเจ้าสาวเจ้าบ่าวกะสิมาแต่งตัวงามๆเด้อ จะหน่อยกะสิได้พ้อผู้บ่าวทางงานงานดองหั่นล่ะ
ว่าทางนั้นมีแต่ขี้ลาย
อืมผู้บ่าวไทยบ่มักแล้วเจ้าบัดนี้
ผู้ว่าไทยไทยบ่ทักหา
บ่ทางหา
โดย
อกหักหลายบ่
อกหัก
สาวลาเด้เป็นจังไดสิเอากันบ่ผู้บ่าวไทย
บ่มีไผมัก
บ่มีไผมัก เอาบ่ปลาสะแวงหั่น ฮะ <laughs> สิเอาบ่ปลาสะแวง
บ่ฮู้
บ่ฮู้ อ้าวคนดังหั่นเด้อืม
คนดังแต่บ่ฮู้จัก
บ่ฮู้บ่ฮู้เนาะ คันเห็นตัวจริงแล้วมักเลยบ่
มักเลย
มักเลยเอ้ยพี่น้องเอ้ย คักคักคักสาวมังกรกับสาวโตยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ได้มาจบบ่มปะยะ
อ่าโอ้แม่ครัวเพิ่นสูบลาบเก่งเด้ เพิ่นว่าค่อยสูบผู้ใดก็กินเบิด กินแซ่บกินนัว เห็นบ่ เพิ่นสูบลาบส่วนผู้บ่าวนี่มีแต่แนมเบิ่งซื่อๆเพิ่นว่าเฮ็ดบ่เป็น <laughs> สาวอ้อยก็หิวข้าวแล้วบัดนี้ เพิ่นแน่นตลอดหาสิ้น สิ้นวัวนี่พี่น้องก็คือลาบงัว ได้กินซอยจุ โอ้เพิ่นมักซอยจุลาบบ่มัก
หลับกิน
อื ใส่ยังบัดนี้ใส่น้ำต่อ โอ้ยใส่น้ำต่ออีกบัดนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องสูตรชนบทบ้านเฮา
บ่กันเอ็นจากที่งัว
สูบลาบ นี่ เอา
ดอนจากจูที่ตะบาวดอนจุจูเยี่ยมตาตา
ใส่ยังบัดนี้ใส่มะเขือก่อน เออใส่เกลือก่อน แล้วก็ทอกใส่ปิ้งนัวใส่ลายแซ่บลายเพิ่นว่า อืมขะลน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 ใส่พี่น้องเอ้ย นี่ ผู้ใดมีแต่แนมเบิ่งลาวเด้ลาวก็เก่งขนาดเลยสูบลาบ อืมเป็นจังไดนัวบ่ โอ้ใส่เกลือต่อบัดนี้
คอมเมนต์มาให้ตาม ปยาภาษา
เอาใส่มะเขือบัดนี้ โอ้เมเมครัวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ก็สามารถไป เฮ็ดกินอยู่ต่างประเทศก็ได้อยู่พี่น้องพอได้ยืมอยู่เด้พี่น้องเอ้ยแม่ครัวเก่งหลาย ใส่ใส่ยัง เออใส่นางก้อนเพิ่นว่า ใส่นางก้อนจักหน่อยนี่เออลงไป แล้วก็ใส่เครื่องใน เห็นบ่ใส่ลาบเลยผสมกันเลยเพิ่นว่าโอ้ยคัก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  นี่นี่โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้อง เอา
มันเจรถละ
ส่งไปเลย อืม
เอาตะปันปาติมันนำตะปันเลย
เอาสุกเข้าไปสุกเข้าไปบัดนี้ โอ้น่าสิกินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ เพิ่นใส่น้ำตื้มอีกเพิ่นว่าใส่หลายแซ่บหลาย
ทอดอยากดักทอดกูกระตักเนาะ
โอ้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
ป้าปะแกะป้า
นี่ครับส่วนเวียกผู้ผู้ชายครับอันนี้เพิ่นก็ ค่อยๆเฮ็ดเด้พี่น้องคันเฮาเฮ็ดแห้งมันก็บ่ถูกอีกพี่น้องเพื่อให้มันเป็นสายเด้แบบเฮาก็สิมามัด ห่อข้าวต้มพี่น้อง เห็นบ่ประเพณีบ้านเฮาต้องเฮ็ดแบบนี้เด้พี่น้องสิห่อข้าวต้มเลยบ่ต้องใส่ยางกะตีพี่น้องใส่ยางกะตีมันก็บ่ได้อีกเฮาสิจำเฮ็ดพี่น้องต้องเฮ็ดต้องเอาแบบนี้พี่น้องเอ้ย คัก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 พี่น้องผู้ใดก็หิวข้าวหิวน้ำ ส่วนสาวออนเพิ่นว่าอยากกินซอยจุแต่เพิ่นเฮ็ดลาบ โอ้ใส่ผักเอาใส่ผักบัดนี้ อืม คือสินัวคักเลยเนาะ
มันเรียกอยู่เอียบเรียกให้มันเอง
เอา ใส่เลย
เจาะ
สาวอ้อย อืมใส่ลายแซ่บลายเอาเอ้ยใส่ลายๆรสคุณว่าอืมผสมบัดนี้อืม
ได้ปะ
หอมคักเลยเนาะคือสิแซ่บหลายเลยพี่น้องเพิ่นสุบลาบเก่งหลาย
นี่มันตัดไว้ จัดจัด บอกบ่ช่วยป่ะล่ะบ่ช่วยบ่ช่วยข้างนำให้เขารัวตอนนี้
เป็นจังไดสุดยอดบ่
แอบ
แซ่บโอ้แซ่บหลายเพิ่นว่าอร่อยมาก
เอาเนี่ยช่วยช่วย
เอาซอซออ้อยซิมซิมลองเบิ่งมันเป็นจังไดรสชาติใส่เกลืออีก
อืมดีนะ
เออใส่เกลืออีก
แต่งแกอะไรมามาเจาะจัง
เก่งเนาะจะสุบลาบเนาะโอ้เก่ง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 
ตึบด่ะ
เจ้าเพียนอยู่ใส่มาคือหูจักการสุบลาบบ่ได้เฮียนบ่
ได้เฮียน
โอ้ตั้งเป็นแต่น้อย
อืม
โอ้ตั้งเป็นแต่น้อยจนใหญ่
อ้อยดูเงาเงาไม่ใช่สาวอ้อยค่ะสาวเจ้า เอฟ ซี
นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้พี่น้องน่ากินเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
แซ่บหลาย
กินใช้จุคือสิแซ่บ นาสาวจุใจมามานำปุ๊
ซอยจุยอแต่ว่า
เราอะก็เอาบึกบึกเลย
ตาลาบเพิ่นซุปกับประมาณซุนี้พี่น้องหลังจากเพิ่นซุปลาบแล้วเพิ่นก็สิเก็บนึ่งข้าวอีกเด้นี่เห็นบ่เมื่อลายพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดงานดองลูกสาวก็แบบนี้ล่ะพี่น้องชนบทบ้านเฮาเด้ต้องนึ่งข้าวหลายๆพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นก็สาวอ้อยสาวจอยก็สิพักละเพราะว่ามื้อฮื้อก็สิต้มข้าวต้มมื้อวันพฤหัสก็เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาเด้ม่วนเด้พี่น้องเอ้ยประเพณีพ่อตัวกับพ่อมังกรเอานำกันได้พี่น้องครั้งแรกเลยที่ได้เห็นผู้บ่าวตาโอ้ยเอาผู้สาวมังกรพี่น้องโอ้แต่อาหารแซ่บเนาะผู้บ่าวอ๋อผู้บ่าวคนรอพี่น้องเอ้ยนี่
บายบาย
มื้อนี้หลายคนได้มาซอยเวียกเพิ่นกำลังสิพับลาบลาบบ้านเฮาต้องพับให้มันมุ่นเด้พี่น้องนี่เจ้าของเฮือนเพิ่นก็เมื่อหลายมื้อนี้นึ่งข้าวหมดมือพี่น้องเอ้ยนึ่งทีเดียวเบิดนึ่งทีเดียวเบิดพี่น้องละลายเทื่อเลยเด้เพิ่นเพิ่นนึ่งเด้มื้อหนึ่งฮอดสี่เทื่อพี่น้องส่วนจุดนี้ผู้สาวกำลังสิตำหมักหมักแตงหมักถั่วพี่น้องส่วนเจ้าฝากเพื่อนเพิ่นนึ่งข้าวเห็นบ่เพื่อสิได้วิธีเฮ็ดงานดองลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แหละละสิ
มันก็บ่แม่นง่ายพี่น้องตามประเพณีบ้านเฮามันเมื่อยหลายพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง หลังจากที่เขาเจ้าฟัดแล้ว อันนี้ก็คันเฮาบ่ฟัด เวลาเฮาเฮ็ดข้าวต้มมันก็สิเป็นเปลือกหลายเห็นบ่พี่น้อง แบบผู้หญิงเขาเจ้าพัดเป็นก็เปลือกออกหมด มีแต่เม็ดข้าวเด้ เม็ดข้าวขาวๆเลยพี่น้อง แม่นในนั้น ผู้หญิงนี่พัดเป็น ส่วนผู้ชายที่พัดบ่เป็นต้องเฮ็ด ติดตอก สิมัดข้าวสิมัดข้าวต้ม
ผู้ชายนี่มีแต่ ชอบผู้หญิงไปป่าได้เนาะ
ในนั้นบ่ <laughs> แสดงว่าน้องอ้อยเคยเข้าป่าอยู่เนาะ
บ่เคยค่ะเว้าซื่อ บ่คือไปป่าได้
เอาสาวน้อยอีกสิเขียนผัดข้าวบัดนี้ สาวน้อยนี่แฮ่งเก่งผัดข้าวเขาว่า
ตอนกาตะไป
อิหยังเนาะ
ครับ
ให้น้องเข้าห้องหมอบ่
<laughs>
ดิเดี๋ยวเอาไปให้ไอติม จริงหรือเปล่าคะ น้องจะกินไอติม Đang mà mà cười bụi cái tao đi lận làm phao đợt cái kia làm phao đợt hay làm phao nào bờ bụi bờ kỳ oi bự mày này tại.
ใจบักหากัน หนูชอบลังเนาะ เดี๋ยวคุณป้าไปคุณป้า ยาลง แต่ว่าทำไมกับไผ่จองตายอดีตล่ะ เราไปประเติมมาน้อยจ้า ตัวน้อย เออ แล้วก็อิด มันได้แต่ยังบุตรเอ๋น้องแต่ว่าเตอร์แต่อันนั้น โอ้นั้นทางจังเจอแล้ว แบบอันฮะดาววันโจ
ส่วนผู้หญิงก็ผัดข้าวเด้พี่น้องผัดข้าวสิเกียมห่อข้าวต้มประมาณกลางคืนก็สิห่อจนฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิต้มล่ะพี่น้อง แบบประเพณีบ้านเฮาต้องแบบนี้พี่น้องไอ้ชนบทเด้ต้องเฮายืมหลายๆคนสิมาซอยพี่น้องอันนี้จะเป็นเฮือน ทางหมู่บ้านของหม่อมตาสิมาเฮ็ดลูกสาวเพิ่นเอาผัวทางชนเผ่าตะโอยเด้นี่บรรยากาศก็แบบนี้ล่ะพี่น้องชนบทหมู่บ้านเฮาเห็นบ่อันนี้ก็จะเป็นเฮือนซานของบ่าวบุญตาพี่น้องก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือเฮือนบ่าวบุญตาล่ะเฮือนใกล้กันมื้อนี้ก็มีสาวอ้อยสิมาซอยพี่น้องเขาเจ้าก็สิเกียมเฮ็ดงานดองลูกสาวเพิ่นเอาผัวชนเผ่าตะโอยกับชนเผ่ามังกรเอากันได้พี่น้อง
สบายดีเด้อ
ปลาอันนี้ก็จะเป็นแผนกผู้ชายเด้อพี่น้อง เขาเจ้าก็สิเฮ็ดตอกเลยล่ะพี่น้องเอ้ยใกล้สิแล้วแล้ว ส่วนผู้หญิงที่ห่อข้าวต้มก็สิแล้วแล้วพี่น้อง เอาพี่น้อง จะได้คลิปนี้ก็บ่อมตาก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็บ่มีหยังสิฝากพี่ฝากน้องครับบ่นำชมกันล่ะพี่น้องประเพณีสิเกียมเฮ็ดงานดองหรือว่างานแต่งงานอีกประมาณยังสองมื้อสามมื้อก็สิฮอดเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเด้มาเฮือนหลังนี้พี่น้องมื้อนี้ก็สาวอ้อยสาวจอยก็มาซอยพี่น้อง สิเกียมเฮ็ดงานดองตามประเพณีฮีตสิบสองของสิบสี่ชุมเผ่าบรูบ้านเฮาต้องเกียมเฮ็ดข้าวต้มต้องเกียมไปตัดกล้วยให้สุกไว้พี่น้องคลิปนี้จบไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าได้พอกันใหม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าลาตรีสวัสดิ์ผมบ๊ายบาย.